สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมครูเร แน่นอนครับ ถ้าเราเจอกันมีสิ่งดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากอย่างแน่นอนครับ วันนี้เราจะออกกำลังกายแบบไหน เดี๋ยวเรามา ลุยไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์แบบลูกบอลครับ ถ้าไม่มีลูกบอลเราใช้ ดัมเบลก็ได้ หรือขวดน้ำหรือไม่ใช้ก็ได้ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนระเบิด ก็คือพัฒนากล้ามเนื้อหัวใจให้แข็งแรง หรือระเบิดไขมันนั่นเองครับนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มออกกำลังกายไปด้วยกันครับ และทุกครั้งที่เราจะออกกำลังกาย เราจะต้อง warm up ด้วย Dynamic Movement เพื่อให้ร่างกายพร้อมเหมือนเดิม พร้อมนะครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ จ็อกกิ้ง ช้าๆ ไปเรื่อยๆ หายใจเข้าออกปกติครับ สี่สิบห้า วินาที หลายคนผ่านมา สองสาม อี พี แล้ว เริ่มแข็งแรงขึ้น ทำได้สบายขึ้น ง่ายขึ้น ขออีกห้าวิครับ โอเค เก้า ฮัชกลับมาจ็อกกิ้ง ฮัช ลึกขึ้น alright วู้วู้วู้เฮ้ อีกครั้งหนึ่ง จ็อกกิ้ง เปลี่ยน เฮ้ ลึกขึ้นอ้าว โอ้อีกครั้งเดียว กลับมาจ็อกกิ้งครับ ดูดูดูก้าวขวาเฮ้ย เฮ้ย one two three four and เฮ้ยลึกขึ้นลึกขึ้น เฮ้ย โอ้โห ครั้งเดียว โอเคต่อด้วยจ็อกกิ้งครับเฮ้ย โอเค ขากว้างครับ Pause pause two ฮู ฮู โอ้ ร้อนหรือยังร้อนหรือยัง ผมร้อนแล้วนะ ขออีกสอง อีกหนึ่งกลับมาจ็อกกิ้งครับ ห้า สี่ สาม แกนกลางลำตัวมาเฮ้ วิ่ง อีกห้า และ หนึ่งกลับมาจ็อกกิ้งครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง เยี่ยมครับทุกคนครับ หายใจเข้าลึกๆพักสักแป๊บหนึ่งแต่อย่าหยุดนิ่งนะครับให้ทุกคนเคลื่อนไหวหายใจเข้าออกปกติครับระหว่างนี้เราจะจิบน้ำก็ได้ก่อนที่เราจะไป work out อย่าลืมนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคน เล่นแบบ cardio หัวใจเต้นแรงแน่นอนนะครับ โอเคถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับผมใช้ลูกบอลหรือจะใช้ขวดน้ำหรือดัมเบลเล็กๆก็ได้มาวางตั้งแบบนี้ครับ ตั้งไว้ เก้าเอาเอาแล้วก็มือแตะมือขวาแตะ แบบนี้ครับเก้า เปลี่ยนข้างมาแตะแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ นะครับแต่เราจะไม่ทำช้าเพราะว่าเราจะต้องการพัฒนาหัวใจให้แข็งแรงนะครับเราจ้ำแตะแบบนี้ครับ อ่าพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มนะครับผมจับท่าละยี่สิบวินาทีนะครับ พร้อมกันนะครับพร้อมหรือยัง พร้อมครับครับฮึบ ยืดสะโพกไปด้านหลัง มาหน้าท้องยืดอกครับ ไปแบบนี้ครับ ยี่สิบวิ option นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ไหว ให้ ก้าวแตะแบบเร็วแบบนี้นะครับ ฮึบถ้าคนที่ไหวให้กระโดดจ้ำแบบนี้ ฮึบ พัดไป ฮึบ โอเค พักนิดนึงครับเดี๋ยวเราต่อท่าที่สองนะครับ โอเคท่าที่สองครับกระโดดตบ jumping jack นั่นเองปึ๊บ ขาไม่ต้องกว้างมากนะครับ ก้าวแบบนี้ครับแต่ข้อสำคัญคือการเหยียดแขนขึ้นไปด้านบน และฝึกการหายใจครับ ฮู ฮูแบบนี้ไปเรื่อยๆครับแค่ยี่สิบวิครับต่อเนื่อง ไม่เร็วครับกระโดดตบให้เป็นจังหวะแบบนี้ ยืด โอเค เป็นไงบ้างครับ หัวใจเต้นค่อนข้างแรงแล้วใช่ไหมโอเค ต่อไปท่าที่สามครับ เราจะเคลื่อนไหวออกด้านข้างนะครับ ให้สไลด์ก้าวแบบนี้ครับ แตะ ถ้าใครแตะ ตรงนี้ไม่ถึง พยายามครับ ตรงกลาง หน้าแข้งเราแบบนี้ หรือที่เข่าก็ได้ครับ มืออีกข้างหนึ่งเบี่ยงออกไปเลยครับ แล้วสไลด์ออกข้าง อีกด้านหนึ่งเป็นแบบนี้ครับ ยืด ยืดลำตัวขึ้น กระโดดขึ้นมาเบาๆ แบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้ว ท่าที่สาม เซตแรก พร้อมแล้วลุยกันเลยครับ สาม สอง หนึ่ง ก้าวไปครับ ขึ้นมานิดนึง ยืดลำตัวขึ้น ย่อยืดสะโพกไปด้านหลัง ขึ้นมาแตะ ยืดมา หายใจเข้าไป ยืดขึ้นมาครับ โอเค เป็นไงบ้างครับ หัวใจเต้นแรงใช่ไหม เห็นไหมครับท่าง่ายๆแต่มันสามารถทำให้หัวใจเราเต้นหรือพัฒนาให้หัวใจเราแข็งแรงได้นะครับและมันจะช่วยทำให้เราเผาผลาญระเบิดไขมันได้อย่างดีด้วยครับ โอเคเราพร้อมเซตที่สองกันครับจำได้นะเราจะทำต่อเนื่องเลยนะ ท่าที่หนึ่งท่าที่สองและท่าที่สามเว้นพักแค่สิบห้าวินาทีพร้อมแล้วเราพร้อมแล้วลุย ไปครับ ไม่ต้องเร่งเร็วครับแค่นี้หัวใจเราก็เต้น แรงแล้วขอแค่ทำต่อเนื่องครับ สู้ครับ ไม่ไหว ท่าที่สอง สู้ ท่าอะไรเอ่ยตามพี่แจ็คนะ ดูครับหายใจเข้าลึกๆ ลุย ยืดแขนให้สุดฮู้ ฮู้ โอเค เหลืออีกท่าหนึ่ง หายใจเข้าลึกๆขยับครับผมหายใจเข้าลึกๆเตรียมท่า ที่สาม เซตที่สองนะยังไม่จบนะโอเค ลึกได้ลึกเลยครับ อะไรยืด ยืดตัวขึ้น หายใจเข้า หายใจเข้า ยืดตัว ย่อ ยืดสะโพกไปด้านหลัง โน้มตัวลงขนานหน้าท้อง กระโดดขึ้นนิดนึง โอเค หายใจเข้าลึกๆครับหายใจเข้าลึกๆโอเคครับหายใจเข้าลึกๆอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราขอจิบน้ำนิดนึงครับโอเคระหว่างพักเซตเราสามารถจิบน้ำได้นะครับอย่าดื่มน้ำเยอะนะครับเดี๋ยวจุกนะครับวันนี้เรา เล่น cardio เพราะฉะนั้นระหว่างเซตจิบน้ำ ขออนุญาตครับจิบน้ำ อ่าสดชื่น โอเคทุกคนครับ เซตที่สามสุดท้ายแล้วนะเต็มที่นะพยายามนะครับไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันจะได้แข็งแรงนะพร้อมนะครับ ถ้าหากว่าพร้อมแล้วเตรียมเซตสามเต็มที่ไป ฮู้ ขาหน้าท้องไป ประกบตัวนะย่อลง แตะ หายใจ อ่า ท่าที่สอง เซตที่สามสู้ สู้โว้ย เหนื่อยนะ พร้อมแล้ว Let's go เฮ้ย เฮ้ยมามา โอเค หายใจเข้าลึกๆ เตรียมเซตที่สามสู้เอาให้สุดเอาให้สุดไปด้วยกัน ไปด้วยกัน พร้อมไหม พร้อมแล้วลุย กระโดดขึ้นครับ กระโดดขึ้น อ๋อ สุดยอด เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ เห็นไหมครับ ถ้าออกกำลังกายง่ายๆ แต่ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนออกกำลังกายไปด้วยกันแบบนี้ทุกวัน ไปด้วยกันทุกวันแบบนี้ที่ Facebook Supersports นะครับ ผมรับรองว่าร่างกายเปลี่ยนแปลง และแข็งแรงแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปคูลดาวน์อีกเช่นเคยครับ ง่ายๆครับ ยืน แบบนี้ครับ ก้าวขวาเปิดปลายเท้าขึ้นมาแบบนี้ครับ ก้มไปดึงครับ สองมือได้ ค้างไว้สิบวินะ โอเค เปลี่ยนข้างมา ซ้ายครับ ดึงขึ้นมา โอเคครับ เท้าซ้ายไขว้ ครับ แบบนี้ครับ มือทำเอง ต่อเนื่องครับ ก้ม โอเค เปลี่ยนข้างครับ ขวามาไขว้แบบนี้ครับ มือประสานแล้วยกขึ้น เอียงข้าง แล้วก็ ผมแตะครับ ข้าง ด้านข้าง ค้างไว้สิบวิเหมือนเดิม โอเค แล้วก็ สลับข้อมือข้อเท้าเบาๆแบบนี้นะครับ ขยับ วันนี้เราฝึก cardio ใช่ไหม เพราะฉะนั้น คลายกล้ามเนื้อ ช่องท้องของเรา หายใจเข้าลึกๆครับ และเป่าลมยาวๆ ย่อลงนิดนึงครับ และหายใจเข้าลึกๆ เป่าลมยาวๆ หายใจเข้าลึกๆครับ ขยับไปเท้าขึ้นด้วย และเป่าลมยาวๆ อีกครั้งหนึ่งหายใจเข้าลึกๆทางจมูกนะ หายใจเข้าลึกๆ ค้างไว้และเป่าลมฮู โอเค สำหรับวันนี้เราจบการออกกำลังกายเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะครับ เรามีนัดกันทุกวัน เจ็ดโมงครึ่งจันทร์ถึงศุกร์ ที่นี่ Facebook Supersports ครับ แล้วเจอกันครับ